เอากราบพระก็ลูก เอากราบพระก่อน กราบก่อนครับเออ ลุกขึ้นลูกหลานลุกขึ้นลุกขึ้นกลับบ้านเฮาบัดนี้ บ่ข้านไปดอก สิข้านเขาไปหยัง ไหวแล้วไหวแล้ว กระเบื้องสิแตก สิข้านเขาไปหยังอุ้ยอะ โอ้สุดยอดสุดยอด เบาเบาพ่อเบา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 ปาปาเบา โอ้บรรยากาศอึมครึมมากเลย ดูนะคะบรรยากาศ เหมือนฝนจะตก เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เอาพรุ่งนี้เราเตรียมใหม่ดีกว่าหารถใส่รถเข็นให้น้องดาวใหม่ เตรียมใหม่ ไว้เป็นสำหรับเป็นเด็กวัดเลย เลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปแล้วครับ ถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงลานวัดป่าอาเจียงแล้วนะคะ เตรียมตัวเอา อ่าสังฆทาน เอาสังฆทานมาแม่เพื่อนให้ลงนี่ตี อ๋อไปลงพุ่นหมดเลยโอเค พี่โค้งไปพี่มึงต้นไม้ โค้งไปน้ำพระอาจารย์ เออ
อ๋อ
เบาลูกเบาพ่อกระจับให้ลูกน้ำแน่เห็นว่ากระได เออนั่นแม่ โอ้ย อีพอเอ้ยอีพอ เออนั่นค่อยๆลูกค่อยๆเออเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเออ เออ ไปค่อยๆลูกค่อยๆเอออู้ พ่อไม่เข้าใจดาว พ่อไม่เข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของดาว ไปเลย เลย ไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงอาคาร นะคะอาคาร มาถึงศาลานะคะที่มาเตรียมภัตตาหารให้กับพระอาจารย์นะคะเราก็จะเอาของมาลงตรงนี้เลย
สุดหล่อวันนี้มาวัด
<laughs> สุดหล่อมาวัดครับสุดหล่อมาวัด
เก่งถึงส่งถึงที่เลย หล่อไม่พอเก่งอีกต่างหาก
รอไม่พอเก่งอีกต่างหากเขา
สุดยอดเลยลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาแกงออกก่อนรถใส่สีดำ มันมันแน่นบอกอะ <laughs> ทูดึงดึงไปเรื่อยแน่นเลย หมูดาวเก่งจัง
ไปไหว้พระอาจารย์ก่อนเลย
ไปไหว้ก่อนมา มาศาลาก่อน ค่ะดาวค่ะ ดาวสมซื่อหละ
มาเลยไหม เอาลงเอาลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่สิเขาไปนั่น
เอาลง
ว่าแต่สิเขาไปพุ่นก็เลยย่างเข้าไป
เอา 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 เอาเอาเอา
เนี่ย
เอาครับ
เอากราบพระก็ลูก เอากราบพระก่อน กราบก่อนครับเออ ลุกขึ้นลูกหลานลุกขึ้นลุกขึ้นกลับบ้านเฮาบัดนี้
ถ้าเป็นหยังมามา
บ่ค้านไปดอก
มาลุกยืน
สิค้านเขาไปหยัง
เอามามา มาบ่ต้องข้ามไปไหวแล้ว
ไหวแล้วไหวแล้ว
มันแตกของเพิ่น
กระเบื้องสิแตก สิค้านเขาไปหยังอุ้ยอะ
อ้วนอ้วนไม่อ้วนจัดเลยอยากไปไหว้ใกล้ๆนะ
ครับ
อ้วน เอาก่อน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  ก่อนข้าก็ไหว้ไป
ก่อน เอาไหนทำยังไงต่อ
ครับครับเลยครับ
เก่ง
ครับ
ป่าป่าป่า
ก็ฉลาดไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยนะแต่เขาทำเป็นทุกอย่าง
ไปเลย
แต่เขาเก่งนะเขาเก่งเขาไม่ได้เข้าโรงเรียนแต่เขาทำเป็น
อ้วน
เราเข็น
เอาเล่าของมัน
โอ้วันนี้ขอลากเขาเข็นมาเลยนะ
ครับผมเล่าเขียนมาเลย
เข็นเกียนเลยค่ะ วันนี้เข็นเกียนเลย
ฮะ เก่งอยู่แล้วน้องดาวเก่งอยู่แล้ว กลับบ้านเรากลับบ้านเรามา
เอาหมุนไปอีก เอาเข่าเกียนก่อนลูกเข่าเกียนก่อน
แคบหน่อย
อ่า ไป ไปเลยไปอีกไปอีกเดินเดินพาลูกเดินไปอีกก่อน เดินไปอีกโอเคได้แล้วเอาคล้อง มันเออมันต้องไปข้างหน้าเออ